ปึ๊บ อ่า นี่ อันนี้ที่พี่ฝนบอกว่าอย่าข้าม อย่าข้ามบรรทัดพี่ฝนไป เพราะว่าถ้าหนูไปใส่นมก่อนแล้วเวลานั้นน่ะ หนูน้ำตาลหนูจะไม่ละลาย อ่ะ หนูหยิบน้ำชาเขียวมา ชาเขียวจะไม่มี
บนปุกกะลุกชาเขียวอ๋ออันใด
ผงชง อ่า นั่นแหละค่ะ ปึ๊บ
แก้วใหญ่อีกสองแก้วใช่ไหมใช่ค่ะ แก้วใหญ่แบบนี้พูนหน่อยนะ
อ่า อันนี้ถ้าเป็นสามออน เทลงที่แก้ว อันนี้เลย อ่ะ หนูเทไปเลยค่ะ ตอนนี้มันแค่สองออน ปึ๊บ เทมานี่เลย ไม่ต้องตวง ถ้าเป็นน้ำชานะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือหลักๆแก้วเรามันจะสองออนขึ้นไปอยู่แล้วนะคะ อ่า คนให้ละลายแล้วก็ค่อยใส่นม ถ้าหนูตวงน้ำร้อนด้วยนะ หนูจะร้อน <laughs> ร้อนมือ ร้อนมือค่ะ อันนี้ปิดเพราะว่าลูกค้าแยกน้ำกลับบ้าน
อ๋อ อ๋อถ้าเปิดกลับบ้านน้องเอาต้องเอาใจเอากองเจอี้ลูกอืมอืมโอเค
อ่า มือนี้บีบแก้วด้วยเทแรงๆ
โอ้
อ่า
เทเร็วๆลูก
ถ้าให้ ให้ก้นมันกระดก ถ้าเกิดก้นมันต่ำ มันก็จะหกไปที่ก้นนะคะ
อืม